กลับมาเมาส์แซบกับเที่ยงบันเทิงสดครับ ต้อนรับ หวายโอเว่นเฟิร์สจาก The Social Warrior สมรภูมิโซเชียลซีซั่นสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสดีคัรับ
บ โอ้โห อ่ะ อยากจะบอกว่าตื่นเต้นและดีใจมากๆนะครับผม พี่เฟิร์สเคยมาแล้ว
เคยมาแล้ว
พี่โอเว่น
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเนาะแต่หวายไม่เคยมาเลยนี่ครั้งแรก
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ดีใจมากเพราะเป็น เอฟ ซี เป็นแฟนคลับ
หรอ
จริง
ต้องถามนี้ก่อนว่าอะไรตื่นเต้นและแล้วกว่ากันระหว่างอ่ารายการเที่ยงบันเทิงสด
ฮะ
กับ The Social Warrior
เออ อะไรตื่นเต้นกว่ากันหวาย
ตื่นเต้นเท่าเท่ากันค่ะ
เขาเท่ากันเลยเนาะจริตต้องมาละ
แต่อันนู้นน่าจะเดือดไง
เออ
เพราะว่าล่าสุดมีคนโดน
เออ
stop ออกไปถึง สาม คน ใช่ไหมมีพี่โก
เออ
โอ้
ติคุณพิมพ์แล้วก็คุณคิตตี้
เออ
ใจร้าย
เออ
เป็น
มาก
ใจร้ายมาก
ยังไงบ้าง
ดุมาก
ครับ
ตอนพี่โกติโดนออกไปรู้สึกยังไงกันบ้างครับ
โอ้เอาเอาเอาคู่จิ้นพี่โกติก่อนไหม
ร้องไห้
อ่าได้ได้ได้
เออทำไมยิ้มทำไมยิ้มทำไมเฟิร์สยิ้ม เออ ยังไงยังไง
คู่จีนคู่จีน
คู่จิ้นให้คู่จิ้นเขาบอกก่อน
เล่าสิยังไง
รู้ป่ะซีนอ่ะควรจะมีจิ้นกันออกมาเยอะมากอะแต่ดราม่ามันกลบหมดเลยอ่ะ
กบมาเลย
อ๋อเหรอ
เออแทนที่จะแบบมีความสุขน่ารัก
อุตส่าห์นัวขนาดนี้
ครับ
ร่าเริงไม่มีเลย
เออ
กบหมดเลยขู่ร้องไห้แบบ ขอโทษนะ
ครับ
เหมือนแบบเหมือนเหมือนบิดาเสีย
อ๋อเหมือนเหมือนใครเสียไป
ร้องร้องไห้แบบหนักมากเพราะว่าอินมาก พี่โกติพูดดีมาก พี่โกติปกป้องทีม พี่โกติแบบไม่ควรออกควรจะเป็นเฟิร์สออกเอางี้ดีกว่า
เอออ่ะ
อืม
เสียใจมากเครียดนอนไม่หลับเลย
ใช่อ่ะคราวนี้โอเว่นอีกบ้าง โอเว่นก็คิดว่าพี่โกติไม่ควรออกแต่ควรเป็นโอเว่นออก เพราะว่าถ้าเกิดว่าทุกคนบอกกระแสโซเชียลตอนนี้คือบอกว่าเฟิร์สอ่อนโอเว่นอ่อนอย่างเงี้ยไม่ควรคู่กับทีมนิสา
ฮะ อ่า
ใช่
อย่างเงี้ยคือแน่นอนดิเราเราเราย้ายมากี่ทีมวะ
อ่า ครับ
โอเว่นนี่ย้ายมาตั้งแต่ตั้งแต่นิก
ใช่
เยอะนะพี่
กี้นะโอ้โหชนะด้วยนะ แล้วโดนย้ายนะ ย้ายมาอยู่กับอยู่กับไหว
เออเออเออ เออเออเออ
เนี่ย
กับกับมาสเตอร์
เออ
เราเคยอยู่ด้วยกันนะ
ลูกเกดมาสเตอร์ลูกเกดเอาอีกปั๊มเอาโอ้โหไม่ย้ายมาอีกมาอยู่กับเฟิร์สอีก
อ่าใช่ไหม อยู่ทีมเดียวกัน
ใช่เสียใจ
เออ
ก็เสียใจมากพี่ก็เสียใจมากเพราะว่าพี่โกเก่งมาก
มากเสียใจมาก
เออแต่เอาจริงๆบ้านนิวเห็นเม้นต์ชาวเน็ตว่าทำไมพี่สองคนนี้ไม่ออกแต่นิวจะบอกว่าไปดูคลิปพี่เขาทำในช่องส่วนตัวเขาโคตรเก่งทั้งคู่เลยนะเอาจริงๆทำคลิปแบบ
เออ โอ้ขอบพระคุณครับ
create แบบดีมากๆในการขายของเอออะไรเอออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นพี่สองคนจะอยู่
ๆแต่เดี๋ยวจะมีเฉลย
อ่าหนังเหนียว
จริงๆนิวพูดสบายใจ
หนังเหนียว
แต่เดี๋ยวจะมีเฉลยหลังจาก
หรอ
อี พี เก้า
โอ้โ
พวกเราจะมา
ว่า
ห
บอกทั้งหมดเลยว่าทำไมพี่โก๊ะถึงออก
อ๋อหรือเฟิร์สจะออกเองแทนสลับตัว
เออ เอ้ย
อี พี เก้าเฟิร์สยังอยู่เปล่าวะ
เออไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้รู้รู้
หวายยังอยู่ใช่ไหมหวายยังอยู่ใช่ไหม
ไม่รู้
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 โอ้ยยังอยู่ไหมไม่รู
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
้
หรืออยากจะโชว์เต้นก่อนพักสองเพลงไหมล่ะพี่คิดถึงกับมิกาเซ่มากสุดๆเออ
ยังไงดี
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 ไม่ใช่ว่าจะไม่ร้องนะแต่ยังไงดีนะ
ยังไงดีอยากได้แบบไหน
ถามหน่อยว่าเพราะอะไรที่ทำให้ทั้งสามคนยังอยู่ในความรู้สึกตัวเองเราคิดว่าเพราะอะไร
ไม่รู้เลย
ไม่รู้อีกแล้วเหรอ
เลย
พระเจ้า
วิเคราะห์หน่อยสิ
วิเคราะห์
คุ้มครอง
วิเคราะห์หน่อยเพราะอะไรเรายังอยู่ในรายการนี้
วิเคราะห์หน่อยวิเคราะห์หน่อย
หวายว่าที่จริงเราแบบพวกเราก็เก่งเหมือนกันนะ
เออ
เออพวกเราก็เก่งเหมือนกันคือตอนแรกหวายก็ไม่คิดว่าหวายจะทำได้ ไม่คิดว่าแบบว่าจะมาสายนี้หรือ way นี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นรายการที่ทำให้หวายรู้สึกว่าเออก็ challenge ตัวเองแล้วก็ prove ให้กับตัวเองเห็น แล้วก็ให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยเราก็แบบว่า apart from ร้องเพลงกับเต้นก็
อืม ได้
ทำคอนเทนต์ได้เหมือนกัน แต่ว่า
เออ
เออ
ถามว่าสู้สองคนนี้ได้ไหมไม่ได้ค่ะเพราะว่าเก่งมากๆจริงๆหวายรู้สึกว่าทุกคนในรายการอะแบบเก่งแบบ
ครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคือเขามาสายนี้จริงๆ เขาเป็น content creator จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะใช่
ไม่จริงพี่ไหวเก่งมาก
ไม่จริง
พี่ไหวตัด
อ่ะ
เออ
ต่อเองด้วย
อ่ะเริ่มละเริ่มชม
ใช่
เริ่มฉีดละเริ่มฉีดยา
กันเอง
จริง
ละ
ใช่ใช่
พี่ไหวเก่งมาก
ไว้ใจไม่ได้เนาะคู่เนี่ย
แล้วพี่ไหวอ่ะตัดต่อเองเบื้องหลังทุกคนอาจจะยังไม่รู้พี่
ครับ
อืม
ไหวเก่งจริงๆ
จริง
ค่ะ
transition เตรียมตัวมาจากบ้านอย่างดีทุกอย่างสวยงาม
แล้วก็เวลาเพราะเราเคยอยู่กับหวายไงตอนสมัยอยู่กับแม่ลูกเกดก็มาสเตอร์ลูกเกดปรากฏว่าหวายเนี่ยเขาก็จะแบบทำ
ครับ
voice over เองได้ อะไรเองได้แล้วแบบทุกอย่างมันออกมาว้าวเรื่อง
ใช่ เขาช่วยทีม
ดูเพลิน
costume costume ช่วยทีมแล้วก็แบบว่าเวลาปิดงาน recheck edit อะไรอย่างเงี้ยคือยกให้คือมันภาพมันแบบว่าอีตอนก็ทำความดีความงามไม่ค่อยออกใน
ใช่เขาเก่งมาก
ใช่คือหนู
รายการเนี่ย
เขาตัด
อะ
เออ
ทิ้งเหรอเขาเขาตัดทิ้ง
เออเขาตัดทิ้ง
รายการแกมปะ
อะไรที่โชว์ความสามารถตัดทิ้งเลยเหรอ
เอออะไรเออ
เออ
แต่พูด
อะไรแบบ
หนูทำ
ถึงความเป็น
นี้
เยอะมากแต่ไม่ไม่
แบบ
เออ
โชว์อะไรเลยเบื้องหลังอะ
พอพูดถึงความเป็นเรียลลิตี้เนาะ
เออ
เรียลลิตี้ไง
ต้องพูดอย่างนี้ว่ามันดูไว้ใจกันไม่ได้เลยใช่ไหมสำหรับรายการนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ได้ คือถ้าไว้ใจไม่ได้น่าจะเป็นคุณมะตูมนะโปรดิวเซอร์
ใช่
ทำไมครับ
เลยเหรอเลยเหรอ
เพราะว่าน่าจะเลยนะครับ
เลย
แล้วยิ่งรวมกับแบบคุณพิมพ์ซอนย่าด้วยเนี่ยคือ
เลย
เออ
คือคิดว่าทุกอย่างไว้ใจไม่ได้
โอ้
เออ
แต่จริงๆแล้วมันก็ตามโจทย์ลูกค้าด้วยแหละ
มันก็เลยมันก็เลยแบบทำให้มันขนาดนี้ <laughs> ใช่ใช่ใช่
ที่ที่แบบไม่มีการชนะหรืออะไรมันก็ต้องตามโจทย์ตามใจหรือว่าตรงตามใจถูกใจลูกค้าด้วย
เออ
อันนี้ทำไมถอนหายใจขนาดนั้นครับ
เริ่มเริ่มสะบัดแล้วนะทำไม
เริ่มแบบ
คือ
เริ่มแบบอยากจะจับผมอะ
เออ
เออ คือบางทีมัน
นอกจากจับผม
ทำไมขั้นมือเออ
เออคือบางทีมันเลิศมากไง มันแบบมันเลิศมาก
ครับ
มันแบบค้านสายตาคนดู ตอนนี้ก็แบบว่าทุกคนน่ะเริ่มมาดูในโซเชียล ใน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 แพลตฟอร์ม แล้วก็มาดูแบบผลงานแต่ละอันโอวิพากษ์วิจารณ์กันแล้วก็แบบ
ทำไมอันนี้ไม่ชนะ
เฮ้ยแล้วก็แบบมามาเวทว่านี่ดูสิ
เออ
มาดูสิทีมมาสนิสาแพ้ได้ไงเนี่ยดู
เออจริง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 
เออ
สิยอดวิวแบบโอ้โหมาขนาดนี้
ใช่ เออ
นิวก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เวลาลูกค้าตัดสินปุ๊บแล้วแล้วทำไมคลิปนี้มันชนะวะคือลูกค้าตัดสินเองจริงๆทุก
อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห เออ ใช่
อี พี
อืม
ถูกครับถูก
ถูกไหม
ถูกถูก
อันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าเลย
พี่มาตูมไม่ได้เข้าห้องไปกับลูกค้านะ
ใช่
อ๋อเหรอ
ใช
อันนี้อันนี้อัน่นี้เคลียร์เลยเพราะว่าทุกอย่างมันมีกฎอยู่สองข้อข้อหนึ่งคือแบบ
โอเค
ลูกค้าแบบถูกที่สุดข้อที่สองถ้าลูกค้าผิดอะไรก็ต้องให้กลับไปดูข้อหนึ่ง
อ่า
อืม
ว่าลูกค้าถูกเสมอ
ถูกลูกค้าถูกเสมอ
เฮ้ยตามโจตาม
เออ
ตามโจทย์ตามโจทย์
โจตาม
พูด
ข้อโจทย์
โจ
ถึงโจทย์พูดถึงโจทย์
ลูกค้าไง
นะ
ล่าสุดพูดถึงแฟชั่นบ้าง
เออเออเออยังไงดูซิ
เป็นยังไงบ้างคือการแต่งตัวของแต่ละคนตอนมาทำงานเนี่ย
อ่า
เต็มกันมากๆเลยตามภาพที่เราเห็นกัน
เออ
ใช
ไปเป็นยังไง่บ้างครับคิดอะไรกันอยู่ถึงได้แบบแต่งกันออกมาขนาดนี้
ก็ตามโจทย์นะเขาให้แบบแฟชั่น
ใช่ ใช่ตามโจทย์ตามลูกค้าเลยค่ะ
ใช่แล้วคือ Pop Mart คือ global
ลูกค้าเลย
อื ม
global global landmark
ใช่ แลนด์มาร์ค
แต่เราดีใจนะที่แบบว่าเวลาผลงานพวกเราออกมาทั้งคือจริงๆเขาอวยทั้งสี่สี่ทีมเลย มันสวยมาก มันทุกอันนะถ้าไปดูคอมเมนต์นะ ทุกคนบอกว่าอยากจะไปดูเพราะ ดูคลิปพวกเรา
อ่
ใช
อยากจะไปเยี่
า
่
ยมแบบไอ้ Pop Mart Global Landmark Store ที่ไอคอนสยามเพราะว่าดูคลิปพวกเราโหโคตร
เพราะพวกเรา
นี่
แบบใจเลย
เต็มที่มากๆเต็มที่มากๆกับกับทุกสินค้าแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะแต่ว่า Pop Mart นี่รู้สึกว่าทุกคนจะตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นสุดๆเพราะว่าใช่นอกสถานที่เราได้ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบ
ตื่นเต้นตื่นเต้นนอกสถานที่ด้วย
immerse เข้าไปในโลกของ Pop Mart จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่
แต่อยากขอแก้ตัวให้กับ
อินอยู่แล้วไง
อินอิน
มาสเตอร์นิสา
เออ
ทำไม
ยังไง
เออ
ทำไมเพราะ
ครับ
คือเบื้องหลังอะ
อะไร
เออ
ตอนที่ทำอะทำหน้าเซตอะมาสเตอร์นิสาอาจจะคุยกับทีมว่าเดี๋ยวเราจะยอมแพ้แต่คลิปของเราจะ global จะไประดับโลกเลยนะเพื่อให้คลิปสวยงามแต่เราจะผิดนะจะมีการ
อ่ะ
เอ ไอ นู่นนี่นั่น เออไม่รู้ว่าทีมอะแบบรายการได้ยินจากไมค์หรือเปล่าแต่จริง
ครับ
ๆ แล้วพอตอนเสร็จแล้วอะ
ฮะ
เราไม่ได้ผิดนะเราเอาออกเราทำทุกอย่าง แล้วคลิปออกมาดีมาก
อ๋อ
อ๋อ ดังนั้นจริง
ตะลึงอ่ะตะลึงอ่ะ
ๆใช่จริง ๆ แล้วคลิปเราควรชนะนะ
เออ
เอ
ค่ะ
นะเออ
อ
แล้วแล้วแล้วใครเป็นคน
ยังไงยังไงเถียงมาสิ
ค่
ตัดสิน
ที
ะ
เออยังไง
แรกยังฉีดยาตอนนี้ขิงกันซะแล้ว
ไม่ไม่เถียงค่ะไม่เถียง
เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเพราะยังไงคนชนะก็ชนะอยู่แล้ว
ก็แล้วแต่
ก็ได้อยู่แล้วอ่ะ
เลิศ
แล้ว
ยอม
เลิศ
แต่แล้วแต่
ยอมอุ้ยทีมชนะเขาไม่ได้มาร่วมกับเรานี่ตอนเนี้ย
ใช่ คนนี้ก็ไม่ได้ชนะ
นี่ก็ไม่ได้ชนะ
เพราะทุกคนแพ้หมดจ้ะที่อยู่ตรงนี้
นี่ต้องดี
เฮ้ยแต่จะบอกว่ามันคือ
เฮ้ยแต่แต่ของเขาคือสวยจริงของ
สวยจริงสวยจริงแล้วก็
สวย
ของ
ใช่ไหม
แล้วก็
ของ
คือทุกทีม
ถ้าเกิดว่า
มาสเตอร์ลูกเกด
ทำดีทุกทีมทำดี
ดีเลยแล้วก็อย่างแบบว่าอย่างอย่างแบบตั้งแต่ Warrior ใจแล้วคือแบบว่าโอ้โหแบบว้าวเลยแบบ
โอ้โห
เออต้องให้
โอ้โห
ยอม
พี่ใจต้องให้พี่ใจ
ใช่อันนั้นยอมยอม
คือแบบ
ยอมอ่ะ
แบบ
ยอมยอมยอมแบบ
ยอม
ตั้งแต่
Warrior ใจ
จริง
เวิร์กช็อปแล้ว
เลยแล้วเวิร์กช็อปเลยก็เลยแบบ เอ็มวี
เออ
เอ็ม วี พี แล้วพอความเป็นแฟชั่นเนี่ยอืมโอ้มันก็เป็น
ครับ
ถูกทางสุด
ทางทางมาสเตอร์ลูกเกดถูกทางแล้วล่ะ
ครับ
ๆถูกทางสุด
แต่วี วีที่ผ่านมามีการสลับตัวพิธีกรพี่พี่ต้นหอมไม่อยู่มีพี่อ้นศรีพันธ์มา
อ๋อ
อ๋อ
แทน
ตกใจมาก
ๆค่ะ
ตกใจมากอึ้งเลย
เออ
ตกใจมากเพราะว่าทุกอย่างก็รู้ตรงนั้นเลยใช่ตอนถ่ายทำแล้ว
ครับ
ใช่เขาไม่บอกก่อนเลย
ก็แบบเอ้าพี่ต้นหอมไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
มาจากความกดดันของมะตูมหรือเปล่าทนมะตูมไม่ได้แล้วห่นี
ใช แล้วมีมีมาล่องมาล่ำมาลาอะไรโอ้โห
เออ
เออมีล้ำลาจริงจังด้วยนะ
เออแล้วแล้วคือแต่ง
เออ
ฉันงง
ตัวเต็ม
ตกใจมากตกใจ
มาก
เออตกใจมากแต่งตัวเต็มมาเรียบร้อยแล้วก็ล่ำลาแล้วปรากฏว่า
มากตอนแบบ
แล้วก็ไปเลย
สวยกว่าสวยกว่าคนมาใหม่อีกนะเออ
เออ
เย้
คือ
พี่โอเว่นแรงไปปะแรง
คือคนคือคน
แรง
ไปปะ
คือคนคือคนคนจะไปอ่ะแต่งตัวแบบเต็มนะทุกคนแล้วดูดิคนมาใหม่อ่ะพี่อ้นแบบมาแบบว่าแม่บ้านอ่ะ
จริง เอาจริงปะนิว
พี่โอเว่นเฮ้ยเดี๋ยวกูสะกิดพี่โอเว่นก่อนนะ
นี่พี่โอเว่นพี่ออน พี่โอเว่นเป็นคนพูดนะ
พี่โอเว่นเบาได้เบารายการสดด้วย
นิวไม่ได้พูด
รายการสดนะครับเราตัดต่ออะไรไม่ได้นะตรงนี้
ไม่แต่นิดนึงได้ปะนิวสงสัยมากว่าถ้าพี่ต้นหอมแบบจะไม่ได้มาเต็มเทปอะแล้วโผล่มาแป๊บเดียวทำไม
มาเต็มทำไมรู้คิดแบบเฟิร์สเลย
นิวนิวไปถามมาแล้ว
อ๋อเหรอ
อ่ะ
คำตอบคือรู้ไหม
ว่า
พี่ต้นหอมรักรายการนี้มากและเขามีคิวแค่
โอ้โห
ให้เกียรติ
ช่วงเช้าของวันนั้นคุณผู้ชมเขาเลยให้เกียรติรายการ
อ๋อ อุ้ยขอบคุณพี่หอม
ขอมาออกเบรกหนึ่งแค่แบบส่งต่อให้พี่อ้นเท่านั้น
ไม่ถึงห้านาที
โอ้
ไม่
ใช่
ไม่ถึงห้านาที
แล้วก็ไปต่อเลยเพราะเขาต้องไปต่างประเทศ
แต่ อ๋อ
ในเย็นวันนั้น เขารักมะตูมเขารักพี่พิมพ์เขารักรายการนี้
สุดอ่ะ สุดอ่ะ
พวกเราต้องมืออาชีพแบบเขานะ
เออจริงๆคือ
เออ
เอ็ม ซี นี่เวทของของโซเชียลมีเดียที่ เอ็ม ซี นี่คือแบบต้องยอมจริงๆไงสร้างบรรยากาศสุดๆแล้วก็กระชากอารมณ์สุดแล้วมาร่วมเล่นดราม่ากับเราด้วย
เออ เออใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออสนุกมากโดยรวมแล้วรายการนี้คือเหมือนแบบทดสอบจิตใจทดสอบความสามารถของเราจริงๆเราเป็น
ค่ะ
content creator มาก่อนเนาะนะอย่างพี่โอเว่นมันทดสอบขนาดไหน
แต่ดีใจมากได้เจอ
โอ้โหทดสอบมากเลยคือถ้าเป็นเรื่องยอดขายอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยซีเรียสไงคือทำแบบ
เออขายเก่งอยู่แล้วเราอะ
ตรงนี้เราเราทำได้กับการแบบ tie-in สินค้าอะไรเงี้ยคราวนี้พอมันเป็นฝั่งคอนเทนต์ก็ต้องมา
ครับ
merge กันมาแบบ match กันว่าแบบแต่สุดท้ายแล้วโอ้ยก็คิดว่าสุดท้ายคอนเทนต์ที่ดีอ่ะเป็นคอนเทนต์ที่ลูกค้าต้องซื้อ
ครับ
คอนเทนต์ที่คอนเทนต์ที่ดีคอนเทนต์ที่ว้าวคอนเทนต์ที่ work อ่ะลูกค้าต้องต้องซื้ออาจจะกดซื้อหรือซื้อไปเป็นโฆษณาซื้อไปเป็นงานเราก็เลยได้ความรู้ด้วยกันหรือแม้แต่แบบหลายๆคนอ่ะที่เป็น content creator จ๋าอย่าง Warrior Beer อย่างเงี้ยตอนนี้นี่ขายทั้งวันทั้งคืนเลยนะ
ครับ เออ
ว่าสุดวันก่อนไปขายลิลิโกโอ้โหนางกวาดไปแบบยอดขายแบบสามแสน
สามแสนกว่า
พี่เบียร์นะ
กว่าในไลฟ์
ใช
โอ้ย
เดียว่กับบอกกล้องโอ้โหแบบตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่
อี พี แปดแล้วทุกคนอย่าคิดแค่มองคอนเทนต์แล้วมองเลยว่าแต่ละคนนี่คือ่แบบว่าตอนนี้คือเมื่อคืนโอ้โหไว้
ใช
Warrior ไว้อีกโอ้โหเมื่อ
เออ
เออใช่ใช่พี่ไว้เมื่อคืน
คืน โอ้โห
เฮ้ยชอบการเชียร์ทุกคนเลยของของแบบพี่โอเว่นน่ะ
ใช่
เออ
มีความมันอยู่ในนั้นมากๆเลย
เออมัน
เออเขา
แต่พูดถึง
มัน
cheer up มาก
รายการเราเป็น ไตล์แบบเกมเนาะมันมีการแข่งขันอยู่ตลอด
เกม
ล่าสุดมาสเตอร์พี่ลูกเกดเป็นยังไงบ้างเขาเล่นเกมเก่งมากเลยนะ
เออ
แล้วเขากลับมาเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่ง
แม่
รักแม่นะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รักแม่นะ
ในฐานะ
ทำไมทำไมรู้สึก
แม่
แม่น่ากลัว
แม่เหมือนกัน
น่ากลัวจริง
จริง
เออทุกคนพูดอย่างนี้
เพราะว่าในฐานะทั้งสามคนที่เคยอยู่กับแม่มาหมดเลยอ่ะเล่าก่อน
แม่เล่นเกมเก่งจริง
ใช่
ใช่แม่เล่นเกมเก่งจริงแล้วก็คือแบบ แล้วตอนที่บอกตรงตอนที่แม่พูดกับพี่คิตตี้อ่ะ
ครับ
โอ้โหบอกเลยว่าสะเทือนจิตใจมากคือไม่คิดว่าแม่จะพูดตรง
อืม
แต่ว่าเห็นไหมว่าเอ่อในออนไลน์เขาตัดตัดมาแบบว่าในสิ่งที่แม่พูดอ่ะ คนที่แม่สอนอ่ะ ได้ดีทุกคน
จริง
เออ
บอกเลยขนลุกมาก
ขนลุกมาก
เออ
ชุบชุบชุบ
คือ คือมาสเตอร์ลูกเกดคือมาสเตอร์ลูกเกดคือคือคนที่แบบเปิดแบบมาสเตอร์แชร์ได้แบบว่าได้แบบสะเทือนอะ
ขนลุกเลยอะขนลุก ใช
แล้วก็แล้วแบบอย่างวันนั้นแบบเปิดตัวเอาเฟิร์สออกไปอยู่ๆเอาเฟิร์ส
่
อืม
ตีกลับเอาโอเว่นออกมายืนแล้วก็โอเว่นก็กลับไป
เออ เออ
เออก็ก็ก็อันนี้ก็แอบเข้าข้างแต่ว่าแม่ก็รักเรานะแบบให้เฮ้ยเราก็ยังยังอยู่อันนี้ก็อาจเหตุผลหนึ่ง
เออ ไม่แต่มันสนุกตรงนี้นะสนุกที่เดาทางพี่ลูกเกดไม่ได้อะ
เออ
เรียกว่าเขา
ว่าเขาจะให้คนเข้าคนออกยังไงจะมายังไงจะตัดใครแล้วแบบ
ไม่แล้ว
แล้วเหตุผล
นี่ต่อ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 
งงนี่ จะบอกอะไรนะไอเอ่อให้คนอื่นออกมาแล้วเสร็จเอาออก
เอาทีมตัวเอง
เออ
บอกเอาอะไรอ่ะ
ออก เอาเอออะไรวะ
เอาไหว
อะไรอ่ะ
เออ
เอาไหวนี่หว่า
อ่ะ
นั่งอยู่ดีๆนั่งอยู่ดีๆคน
หนูอยู่ของหนูดีๆเออ
โอ้ย
อื่นก็ออกไปยืนกันหมดแล้วอีดีเอาไว้
เออ
เอา
switch
เออสวิสเลยเออ
บอก ฮะ
เออ
แต่เดินกลับไปก่อนบอกว่าหวายหวายมัน
เออ
ไหว
เออเออเออ
เป็นเกมมันเป็นเกมมันเป็นเกม
เออใช่ใช่
แต่เป็นการเล่นเกมที่ใจถึง
เออ
เออ
มากๆเลยเหมือนกันนะครับ
ใจถึงมากสรุปพวกเราสามคน
เออ
เออฮะ
ถูกพี่เกดเล่นเกมหมดเลย
สรุป Warrior
เออ
เออ
เป็นหมาก
เป็นหมากให้เดินให้
อืม
ใช่ไหม
เดิน
มันมัน
เป็นหมากให้เดิน
เออฮะ
แต่ถ้าไม่เล่น
มาให้เดิน
ใช่
อย่างนี้ก็ไม่สนุกอะ
เนาะ
เออนะ
หวายว่ามันต้องเป็นอย่างนี้แหละ
ครับแต่หนึ่งอย่างที่อยากจะบอกว่าเป็น moment ที่แบบหลายคนแบบชื่นชอบแล้ววือฮือฮามากๆก็คือดราม่าของคุณคิตตี้นะที่ร้องไห้
อืม
อุ้ย
นะโดนเพื่อนว่ามาสเตอร์นิกกี้ไม่รักจริงไม่ไหวเราอยู่ทีมเขาเนี่ย
ไม่รู้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนเสียงสูงเกิน
เสียงสูงมาก
อยู่ข้างบน
อยู่บนนั้นแล้ว
ไม่ก็
มันยังไงทีมคุณน่ะ
คือคือรายการเราไม่มีสคริปต์รายการเราไม่มีสคริปต์นะคะมาวันนี้ก็ไม่ได้มีสคริปต์เหมือนกัน
ครับ
<laughs> ทุกอย่างมัน real ทุกอย่างมันสดสดมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าบางบางทีแล้วไม่ว่าจะสถานการณ์อะไรหรืออารมณ์อะไรที่เรารู้สึกคือมันรู้สึกแค่ณตอนนั้นค่ะมันเหมือนแบบว่า
เรียว อ่ะ
มันจบได้
คือมันมันใช่คือด้วยความที่ว่ามันเป็น
อืม
reality ที วี show อะบางทีการที่เราเสียใจอะคือเวลาเราเสียใจมันเสียใจแบบ
ครับ
สูงมากๆ happy ก็ happy แบบมันเป็น
มาก
theatrics อะทุกคนเข้าใจปะ
ครับ
คือหวายว่าความรู้สึกของคิตตี้ณตอนนั้นก็คือเสียใจจริงๆพี่นิกกี้ก็เสียใจจริงๆ
ครับ
แต่พอเราถ่ายเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกอย่างเราก็วางวางอารมณ์ไว้ตรงนั้น
อ่
ใช่
วางความรู้สึกไว้
า
คิดว่ามันจบได้
แล้วแคร์ไหมแล้วแคร์ไหม
ไม่แคร์
เออ
แล้วคิดว่าคิตตี้แคร์ไหม
แคร์
แค่
แปลว่าตอนนั้นน่ะคือ
ทำไมอ่ะ
ทั้งสตูเงียบไปเลยใช่ไหม
sensitive ไง
โอ้อยากจะบอกว่ารายการที่เอาออกมาเบากว่าของจริงเยอะ
ครับ ใช่ไหม
เบาของ
ของจริงน่าจะแรง
เออ
จริงเยอะ
กว่า
แล้ว
แรง
เบาของจริงเยอะมาก
แรงกว่ามาก
แล้วถ้าเกิดว่าเราพูดถึงความน่ากลัวล่ะมีพี่ใจใช่ไหมน่ากลัวมีมาสเตอร์พี่ลูกเกดใช่ไหมที่น่ากลัว
แรงกว่ามาก
ครับ
มีใครอีกครับที่เรารู้สึกว่ากลัวเขาคนเนี้ย
กลัวเรื่องอะไรอะคะ
มีไหม
กลัวเรื่องอะไรอ่ะ
อืม
อ้าวกับการกระทำของเขาที่เขาพูดออกมากับสิ่งที่เขาแบบคิดอยู่เบื้องหลังเนี่ยเรารู้สึกกลัวใครเป็นพิเศษไหม
กลัวแพ้เลยเออ
ไม่ได้กลัวใครนะคะก็ไปตามเกมหรือไปตามตามปกติ
อืม
อ่
ในในใน
เออ
า
ในมุมของเฟิร์สเนาะ
ใช่
คือไม่ได้กลัวอะไรใครแต่ก็เป็นเหมือนที่น้องหวายบอกณ moment นั้นสถานะนั้นคือพี่โกะโดนออกเราผูกพันเราร้องไห้
เออ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าพี่ลูกเกดคือทำได้ดีมากให้เกียรติพี่โกะเดินไปส่งพี่โกะ
ใช่
แล้วทุกคนในโซเชียลพอตัดภาพออกมาคือแบบโหทุกคนรักพี่โกะมากจนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ดราม่ากันต่างๆนานาคือไม่มีอะไรต้องกลัวค่ะแต่ว่าพวกเราอ่ะแบบซีซั่นนี้ทำดีมากคือพวกเราแบบให้เกียรติกัน และทุกอย่างคือมันเป็นไปตามเกมที่รายการวางไว้หรือเปล่าอันนี้เรา
ครับ
เอ๊ะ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 
ไม่รู้แต่มันไม่มีสคริปต์
ครับ
เนาะ
แต่พวกเราก็เดินตามเขามีหน้าที่ทำอะไรก็ทำแต่ทำแบบเป็นตัวของตัวเองหมดเลย
เดินป่ะ
ครับ
ใช่
เฮ้ยแต่คุณเพิ่งได้รับคำชมจากมัสนิสาอันนี้ใช่ไหมครั้งแรกเลยป้า
อ่า เออ
อุ๊ย
เออแก้ข่าวเลยเลย
ตั้งแต่ตั้งแต่มีรายการมาหลาย อี พี อ่ะ
พี่ตะวัน
แรงมาก
เออ
ฉันเห็นเลยรู้ไหมเธอโดนไปถ่ายคลิปใหม่จนข่าวเธอเปิดอะไรวุ่นวายไป
เออ
ใช่
หมด
พี่หนวดรู้ปะเสียใจตรงไหนรู้ปะ
เออ
ทำไม
ตอนที่กำลังแบบดูรายการสดเหมือนกัน
เออ
เอ อ
The Social Warrior เนาะช่องเจ็ดเนาะ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแต่แต่ไอตอนที่แบบเขาชมอ่ะเราอ่ะได้ยินชัดเลยว่าเอ้ย
เออ ตัดปะ
อี พี เนี้ย Warrior First เก่งมากเลยนะดีมากเลยนะ
เออ เออ
แต่ลือแต่แต่ไม่ได้ยินตอนหลังพอมาดูย้อนหลังเนี่ยเขาพูดว่าอะไรนะบอกว่า
ขนาดขนาดเข็นอะไรนะ
เข็นขนาดเข็นเป็นคนที่เข็นยากที่สุดฮะ
ฮะ
ไม่ได้ยิน
แต่แต่แต่ไม่แต่ชม
เขาเข้าใจปะ
แต่ชม
เออเขาชมเขาชมเขาชม
แต่ตอนที่เราดูสดอ่ะเราดีใจมากเลยอ่ะพอมาดูย้อนหลังเฮ้ยมีคำนี้ด้วยเหรอ
แต่ชมแต่ ถูก
เฮ้ย
ก็อันนั้นก็
รายการ รายการตัดแกงมากนี่พี่นิสาไม่มีวันว่าเฟิร์สแบบนั้นไม่จริง
อ่า
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยความความยากความยากของมาสเตอร์นิสานะก็คือว่าสิ่งที่มาสเตอร์นิสาได้ไปก็คือว่าเขาอะได้เอาตรงเลยเขาได้ตัว
อ่า เขาแอบว่าแหละ
top ตัวตัว The Secret ไปเอมิลี่เอยพี่เบียร์เอยแล้วเขาก็โดนแบบเกลี่ยคนอื่นออกเออแล้วก็เนี่ยเอาพวกเรามาแต่
อ่าอ่าอ่า
เข็นยากตรงไหน
แต่แต่ประเด็นคือมาสเตอร์นิสาทำให้ผลงานพวกเราอะใน อี พีท้ายๆโดนชมจากลูกค้าแบบสนั่นเลยลูกค้าบอกงานแบบนี้ซื้อเลย
ดีขึ้น ใช่ เขาบอกเลยว่ารักมาสเตอร์นิสามากเขาพยายามชูทุกคน
เออ นิสาเก่งมาก ถูก
ให้ความสำคัญกับทุกคน
ครับ
และยุติธรรมกับทุกคนมากๆไม่มีแบบรักใครหรือคนโดดเด่นอะไรไม่มี
อืม นะ ไม่มี
เฮ้ยแต่ล่าสุดรายการนี้เขาฮอตมากใช่ไหมคุณภูมิ
เออ เขาได้รางวัลมานะ
ครับ
เอ
ที่เกาหลีใต้
โอ
อ
ใช่ไหม
คุณ
้
รายการ The
มะตูมไปเกาหลี
เอ
Social Warrior ของคุณเนี่ย
นะ
คุณได้รางวัลที่ประเทศเกาหลีใต้รางวัลรางวัลอะไรนะ The Global Reality Show Impact Award สองพันยี่สิบห้า
เฮ
โอ้
สุดยอด
คุณทั้งสามคนคือหนึ่งในคนที่ทำให้รายการได้รางวัลเลยนะฮะ เป็นยังไงบ้าง
นับถือพี่มะตูมมากเลยค่ะที่เอาพวกเรามาเป็นหมากจนได้รางวัล
ใช่ เอออุ๊ย
ไม่ใช่เหรอ
ตูมจะดีใจปะวะ
มันมัน ใช่ใช่แต่ว่ามัน
พี่มะตูมหนูขอโทษค่ะ
ฟอนงั้นงั้นงั้นฟอนหยุดพูดนะแล้วเดี๋ยวพี่กับโอเว่นพูดอะยังไงนะยังไงนะ
มันมันมันเป็นงานที่ดีเป็นงานที่ดีคือมันทำให้ผลงานพวกเราเนี่ยได้ถูกไประดับ global แล้วคนก็รู้จักเพราะว่าเรียลิตี้ตอนนี้มันก็สากลไงยิ่งเกาหลีนี่เขาไประดับไหนตอนไหนไทยเองก็มีรายการของแบบพี่พิมพ์พี่มะตูมอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าอยู่ในช่อง
อืม
เจ็ด เอช ดี โอ้โหระดับไหน national ไปถึง global โอ้โห
ใช่ใช่
เหมือนเป็นนักขายมากพี่โอเว่น
สม
โอ้อยากคุยกันต่อมากเลยจริงๆสนุกมากๆเสียดายมากเลยหมดเวลาเอาให้ฝากรายการหน่อย
โอเค เออแต่ได้หมดเวลา อ่ะให้ไหวฝากแล้วกันสำหรับรายการนี้ Social Warrior
คิดถูกเหรอให้หนูฟัง
เออหนูฝากนี่แหละหนูเป็นศิลปินมาสิบกว่าปีหนูต้องฝากผลงานแบบเลิศปัง
ถูกแล้ว
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะกับรายการเอ่อ Social Warrior นะคะ เป็นรายการ Reality ที วี Show ที่ฮอตฮิตที่สุดตอนนี้นะคะ ดูได้นะคะที่ช่อง เจ็ด เอช ดี ทุกวันอาทิตย์นะคะ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ Warrior Y Warrior Owen และ Warrior First รวมถึงทุก Warrior ในรายการด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เย้
แค่นี้ได้ปะ
ได้เลย
ได้อยู่ไหม
ดูแล้วไม่มีเสียใจแต่
ไม่แคร
ไม่แคร์
์
แน่นอนวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านคร
ขอบคุณครับขอบัคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ คุณผู้ชมเที่ยงบันเทิงสดหมดเวลาครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เหมือนอัดอั้นอะ
<laughs>